พี่ระวังเด้อ
ชั้นหนึ่งอยู่ชั้นหนึ่งเห็นละ
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวขอลงก่อนเดี๋ยวไม่บางทางจะโดนขึ้นไปอย่างนั้นดิมันโยนระเบิดไฟมาเปล่าว่าแล้วขอข้างเป็ด
ตายตาย
อยู่กับกูอยู่หน้ากูฮัลโหล
ไปพี่ตามผมมา
สวย เอ้าก็พี่อยู่คนนี้เอ้าเรียบร้อย
ก็เนี่ยพี่ยิงให้นี่โอ้
ต่อตาย
เจ๊เพิ่ม
อยู่ข้างบน
เลี้ยงไหนเลี้ยงไหน
มันเลงผมอยู่ เติ้ลระวังเติ้ลฝั่งซ้ายเออ
ตายตายตายหมด
สวย ขอยาก่อน
หมด
สวยสวยนะ
ขอยาก่อนตอนนี้ไม่มียา ขอยาก่อนไอ้เหี้ย
สวยสวยสวยนะเออใช่ เอ้ยมันมีดาบแล้วนะระวัง ระวังดาบมันระวัง
เชีย
เจ็ดแป้ปืนไม่มี
ระวังนะ พี่เบอร์หนึ่งอ่ะมันไปหาพี่ตัวนะ พี่ระวังเด้อ
ชั้นหนึ่งอยู่ชั้นหนึ่งเห็นละ
ใช่ใช่ใช่
ต่อยแม่สน็อกไปเลย
ล็อกแล้ว ล็อกแล้วล็อกแล้ว
ต่อยแม่งน็อกไปเลยต่อยซะน็อกเลยตัวนี้
พี่นัทก็โหดไป พี่จ่า พี่จ่าค้างไหมเนี่ย
เปล่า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 
จะบอกว่า อ๋อเรียกว่าค้าง
ไอ้ปรับอันนี้อยู่
ยิงนิ่งเลย
ปรับอันนี้อยู่ เฮ้ยคนมาคนมา
ทางไหนพี่
อยู่ข้างเนี่ยไอ้เหี้ย
ตรงไหนพี่ เมื่อกี้ใครยิงกระพ้าผม
ซ้ำให้ซ้ำให้ ซ้ำให้
เป้งเลย
อยู่บนตึกมั่งเนี่ย
ตามชั้นน่ะเหรอพี่
เฮ้ยมันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบนเหรอ
ได้ยินดูพี่
มากูตายเองคนแรกมาดิ เออ <laughs> ยิงไม่โดนไอ้เหี้ยมันจะวิ่งมาซ้ำเดี๋ยวขอลงก่อนเดี๋ยวไม่บางทางจะโดนขึ้นไปอย่างนั้นดิมันโยนระเบิดไฟมาเปล่าว่าแล้วเขาทั้งเป็ด
ตายตาย
แตก <laughs> มาได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เฮ้ยใจเย็นดิ
แป๊บนึงพี่ผมหาเลือด
ใจเย็นใจเย็นกำลังมากำลังมา ไอพี่มันเปิดประตูข้างล่างละตรงข้างล่างอ่ะพี่ระวัง ไอ ต่อตามพี่มาหน่อยเอ้ยพี่นัทตามผมมาหน่อย ในห้องเนี้ยมีแน่นอน
อยู่กับกูอยู่หน้ากูฮัลโหล
ไปพี่นัทตามผมมา
สวย เอ้าก็พี่อยู่คนนี้เอ้าเรียบร้อย
ก็เนี่ยพี่ยิงให้นี่โอ้โหตายแล้ว
ต่อตาย เออไม่นะ อุ้ยเจ็บหนักไอ้เหี้ยปั๊มยาก่อนแป๊บนึงมันอยู่บนเขาตรงเราลงมาเลยนะฮัลโหลระวังนะเห็นเปล่า
หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า
มันวิ่งไม่ใช่หลังมันวิ่งเข้าหัวน้าแล้ว ตัวหนึ่งอยู่บนเขา วิ่งหาน้าแล้วตัวหนึ่ง
จิบควายแล้วผมเลือดไม่มีเลยวะพี่ใครมียาใหญ่วะ
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งแล้วนะตรงนะ
เตรียมพร้อมเตรียมพร้อมเตรียมพร้อมช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน
อยู่ข้างบน
เลี้ยไหนเลี้ยไหน
มันเล็งผมอยู่เติ้ลระวังเติ้ลฝั่งซ้ายเออ
ตายตายตายหมด
สวย ขอยาก่อน
หมด
สวยสวยนะ
ขอยาก่อนตอนนี้ไม่มียา ขอยาก่อนไอ้เหี้ย
สวยสวยสวยนะ
น้ามียาน้ำให้ผมป่ะ ฮัลโหล
โอ้ตรงนี้ก็มีกระสุนไอเค
เกาะสองตรงนี้นะฮัลโหล
เฮ้ยเติ้ลคนวิ่งไปหา
ตรงไหนนะ
ไหนพี่
เฮ้ยมันเข้าตึกไปแล้วเข้าบ้านไปแล้วเข้าตึก
ไหนอะ
ไม่มีเลย
อ้าวน้าหลอกปะเนี่ย
นี่อย่างหน้าผมเนี่ย เฮ้ยมันเล่นไม่เป็นไม่ค่อยเป็นว่ะมันเล่นไม่ค่อยเป็นโดนไม่เก่งเนี่ย
ไหนอะ
เออใช่ เอ้ยมีดาบนั่นน่ะนะระวัง
นี่นะ
ระวังดาบมันระวังดาบมัน
เอ้ยไอ้พวกบนเขาพวกบนเขาฮัลโหลฮัลโหลระวังระวังพวกบนเขาลงเมื่อกี้ ระวังมันวิ่ง